มันแซ่บอยู่ หน่อตำคงไม่อีกก็ได้
ตำบักหุ่งใส่ปูดอง หยดลงไป
ปูดองดองแบบว่าดองอะไรตัวนี้
สด
ว้าว
ใช่หมายถึงว่า เพื่อนเอากระเทียมกระเทียมใส่อหย่างใส่ก็
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบักหุ่งลงเดี๋ยวบักหุ่งลงมานี่พี่น้อง สวัสดีครับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา อยู่กลางทุ่งกลางทาครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้ลมวอยๆนะครับพี่น้องอากาศก็ร้อนนะครับกำลังสิเข้าหน้าร้อน แล้วนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศละมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินกินทุ่งนะพี่น้อง นี่ครับโอ้ยนะครับ เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดเทีเดียวได้พี่น้องว่ามีน้ำครับ ก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้แหละเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเรื่อยพี่น้อง วิถีชาวบ้าน นะครับ ก็เป็นวิธีที่แบบว่า สู่ชีวิตต่อไปนะครับพี่น้องนี่ก็คือ พื้นที่ให้ที่หน้านะพี่น้องครับ นะครับส่วนนี่ก็เป็น เถียงหน้าหน่อยนะครับหมกม่วงหมกม่วงก็เริ่มจะเป็นดอกแล้วพี่น้อง นะครับหมกม่วงก็เริ่มแล้วนะครับ นะครับแต่ฝนก็ยังเงียบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดให้อยู่ได้กินครับพี่น้องวันนี้ ใช่ครับ พี่น้องครับก็พาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำกินกินเที่ยงพี่น้อง วันนี้ได้ปลามาครับ ก็เลยมาต้มปลานะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นะครับได้ปลาในมาพี่น้อง ครับเอามาห่อใบตอง นี่ครับ โอ้นะครับพี่น้อง จะแซ่บยังอยู่ได้พี่น้องนี่ครับ กินเที่ยง ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้องคงกำลังสับอยู่ครับ นี่ครับกับบรรยากาศดีพี่น้องก็ถือว่า บ่ฮ้อนบ่หนาวครับกำลังดีพี่น้องเพราะว่า อากาศช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฮ้อนเต็มตัวแล้วพี่น้องเนาะ ยามบ่ายมันก็สิฮ้อนแบบ แบบนี้แล้วพี่น้อง นี่ครับปิ้งปลาพี่น้อง นี่ต้มปลาพี่น้องพามาเบิ่งต้มปลานะครับ ได้ปลาจีนมาได้พี่น้องนี่ครับ ว้าว นะครับกะครั้งแรกเขาก็เอาปลามาคั่วนะพี่น้องเนาะสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ละ นะครับแบบบานๆเฮานะครับต้มน้ำไว้กะ ตะไคร้ ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกปรุงลงไว้นะพี่น้อง นะครับให้น้ำมัน ขึ้นห้อนเป็นเดือดจักน้อยนะพี่น้องนะครับก็ยังเอาปลาลงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาลงแล้วก็ต้มไปเลยนะครับต้มไปเลยนะครับ พอมันสิสุกในเฮาก็จังซีมจักน้อยนะครับ นี่พี่น้องโอ้ยหอนหอมพี่น้อง นี่ครับ ไฟก็เป็น ดังเตาธรรมดาเลยพี่น้องเพราะว่า น้ำทงน้ำทาฟืนมันมีเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็จะมี แบบนี้ละนะครับบ่ได้ เดือดได้ร้อนเป็นไดนะครับพี่น้องนะครับเตาแก๊สก็ ไว้ใส่สำหรับ ในบ้านนะครับนี่พี่น้อง นี่ปลาว้าว บ่ใหม่ได้พี่น้องมันอยู่ใน ตองเนาะนี่ อยู่ในตอนบ่ใหม่ได้พี่น้อง มันจะสุกในครับแบบนี้ โอ้นะครับ ต้มปลาอยากแซ่บหลายกับปรุง พิเศษนะครับพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือ ผงนัว ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป ได้ผักได้มีมากก็ใส่ลงไปพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตอนมัน ความกินนะพี่น้องไปตำหุ้งจะเข้าครับ นี่พี่น้องครับพอน้ำเดือดแน่เราก็ใส่พริกเผานะครับพี่น้อง ใส่พริกเผาลงไปนี่ครับ เดือดกำลังหอมงามๆเลยพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ปลาจีนเนื้อมันสินุ่มอยู่ได้พี่น้อง นี่เบิ่งแต่ อายฮ้อนแล้วครับเดี๋ยวที่มีผักมาใส่ได้พี่น้องมา เดี๋ยวที่มีผักนะครับหลายๆผักติ๋วผักหอมผักซี่ยังก็ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแซ่บเองนะพี่น้องเนาะ เอานะครับ อดใจรอจักหน่อยพี่น้องรอจักหน่อย ผักลงพี่น้องผักลง โอ้นี่ครับ ต้มปลา ผักลงไปพี่น้องว้าวนะครับ ผักนี่เดี๋ยวมันห่อนมันก็ยุบตัวเองเนี่ยพี่น้อง นะครับมันยุบตัวเองเดี๋ยวมันก็ อ่าข้นนะครับ ผักติ๋วลงไปพี่น้องเบิ้งโอ้ นะครับสุดยอดแล้วพี่น้อง กินในสามเฮียนบละมานี่ นะครับ เป็นไงพี่น้องใส่ผักติ๋วลงไป เดี๋ยวนั้นจักน้อยนะครับ เดี๋ยวมันห่อนก็ยุบตัวอยู่ครับเขาก็ ห่อนจักน้อย นะครับเดี๋ยวถิ่มไปยักประมาณจักหาที่ครับพี่น้อง พี่น้องครับก็ได้บักฮุงมาครับ ป้าบักฮุงหน่วยงามไม่ดีพี่น้อง เป็นแต่ตำเสียบไปดีครับนี่ครับ โอ้มีผักกาดนะครับ ผักซี่ผักหอมนะครับ แล้วก็ผักติ๋วพี่น้อง โอ้นี่ครับเดี๋ยวที่ใส่ต้มปลาได้พี่น้อง ต้มปลาพี่น้องเบิ้งวังกันบ่ท่านได้ใส่เด้ บ่ท่านได้ใส่เด้ครับผักติ๋วโอ้งามพี่น้อง บักฮวงนี่ที่เด็ดเลยพี่น้องเบิ้งปาดหน่วยนี่มางามอาลาดอุบัติ นะครับงามผักก็เมียเด้พี่น้อง บักฮวงนี่ ตำบักฮวง โอ้บักฮวงหน่วยงามเลยพี่น้องเบิ้ง ปานออกมาก็งาม โอ้ยนี่ นี่ ผักพี่น้องบักพริก ปลูกเองครับพี่น้อง
นี่แซ่บอยู่ หน่อตำคงไม่อีกก็ได้
ตำบักหุ่งใส่ปูดอง จวดลงไป
ปูดองดองแบบว่าดองอะไรตัวนี้
สด
ว้าว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบักหุ่งลงเดี๋ยวบักหุ่งลงมาเลยพี่น้อง
อย่างใส่
จวดจวดจวดพี่น้องน้ำกัน ตำบักหุ่ง ว้าว เผ็ดบ่ล่ะฮะ
มันไม่ซื้อไปแล้วถุงนี่
อืมเบิ้งพี่น้องมา อืมเอาจะจวนน้ำกัน
บ่มีตำปูเลยหรอก
เอาละครับพี่น้องนะครับก็
กูว่าสิบอก
ได้เวลาแล้วนะครับ
ตั้งหมอเนื้อย่างอีกกูว่าได้กินอยู่มื้อคืน
กินข้าวทงข้าวทา ครับตามภาษาคนไทยคนหน้านะครับพี่น้อง
ไม่ได้กินเลยเมื่อคืนนี้ก็กินยา
นะครับวิถีชาวบ้านอีสาน Channel นะครับก็ มือใดมีโอกาสก็นำ เรื่องราวสิล่ะครับดีๆมาฝากพี่น้องนะครับ ดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับสู่ต่อไปนะครับ ห่วยฝูงบินต่ำคือหลายแท้เนาะมัน นี่ครับพี่น้องอ่ะแซ่บๆน้องกัน นี่ครับต้มปลา ต้มตำ ต้มปลาย่างปลา นะครับ กล้วยนวลก็มีอีกมานี่จะเป็นดวง เอา เชิญครับเชิญครับ